นี่เกี่ยวกับปราสาทเบงไหม
เกี่ยวสิคว่ำตรงนั้นแหละรถหกล้อคว่ำเทกระจาดเลยเด็กน้อยร้องจน
เห็น ศาล เจ้าตรงนั้นไหมอ่ะ
ตรงทางลงนั่นเหรอครับ
ไม่ใช่ตรงสะพานนะพี่
ศาลเจ้าตรง
สะพาน
ตรงศาลเจ้าอ่ะ
สะพานอ่ะ
อืม
จากอดีตสู่ปัจจุบันที่ชาวบ้านยังคงมีความเชื่อมั่นศรัทธาต่อโบราณสถานแห่งนี้รวมทั้งเป็นที่พึ่งทางจิตใจยามยาก วันนี้ Bam Border Channel จึงขอพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งหนึ่งที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ที่ชาวบ้านเชื่อในความลี้ลับจากสิ่งที่มองไม่เห็นรวมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับจุดหมายปลายทางของการเดินทางในวันนี้อยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนาดินแดนแห่งข้าวหอมมะลิในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นั่นคือที่ปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านผู้ชมครับที่นี่คือปราสาทเบงโบราณสถานที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดและนักค้นคว้าด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ในยุคหลังเห็นว่า น่าจะมีหน้าที่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ได้แก่อโรคยาสารที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของราชอาณาจักรขอมเป็นผู้สร้างเมืองนครหลวงหรือนครธมทรงครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1763 ครับ ปราสาทเบงก่อด้วยอิฐย่อมุมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 5 เมตรลักษณะปราสาทมีสภาพทรุดโทรมมีประตูเข้าออก ที่ประตูส่วนล่างยังเหลือกรอบประตูครึ่งหนึ่งทั้งสองข้างที่ประตูด้านทิศใต้มีเสาประดับแกะสลักลวดลายติดกรอบประตู ตัวปราสาทด้านบนเนินดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมบนมีคูน้ำล้อมรอบ3ด้านครับ พื้นที่ดินที่เป็นที่ตั้งของปราสาทเบงโดยรอบทั้งหมดน่าจะราวๆ2 ไร่ครับท่านผู้ชม แต่ที่นี่มีต้นไม้ป่าขนาดใหญ่ชนิดต่างๆ ที่สูงใหญ่ขึ้นปกคลุมโดยรอบ ทำให้ที่นี่มีร่มเงาที่ร่มรื่นตลอดเวลาและมีความเงียบสงบมากครับ ปราสาทเบงมีอายุกว่า 1,000 ปีและถูกปล่อยให้อยู่แบบธรรมชาติตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบัน จึงได้เห็นมีสภาพดังที่เห็นในภาพนี้ครับ จากการศึกษาจารึกที่พบอยู่ในอโรคยาสารพบการแสดงพระราชปณิธานของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่ปรารถนาให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และในจารึกที่อโรคยาสารยังได้บันทึกเกี่ยวกับเครื่องยากิจกรรมของอโรคยาสาร บัญชีรายชื่อเจ้าหน้าที่และสิ่งของต่างๆมีการวิเคราะห์กันว่ารายการยาที่ปรากฏในจารึกของอโรคยาสารนั้นเป็นไปตามหลักอายุรเวทและแตกต่างจากระบบการใช้ยาของคนพื้นเมืองในท้องที่ครับ จากการสำรวจทางโบราณคดีได้พบหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่ามีอโรคยาสารที่อยู่ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ไม่น้อยไปกว่า 30 แห่งจาก 100 แห่ง ที่มีระบุในจารึกว่ามีการสร้างในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยมีที่ตั้งกระจายไปอยู่กว่า 10 จังหวัด คือ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ และบุรีรัมย์ อโรคยาสารอาจถือได้ว่าเป็นความพยายามของผู้ถืออำนาจรัฐในการอำนวยสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในสมัยแรก ที่พอจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ อโรคยาสารในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มีการดูแลอย่างเป็นระบบ มีแพทย์ผู้ทรงความรู้ในอายุรเวชและอัสดรเวชประจำอยู่ทำการรักษาโรคโดยการใช้สมุนไพร ส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่ในแต่ละแห่งมีจำนวนมากน้อยแตกต่างกันไปครับ มีการค้นพบจารึกในอโรคยาสารบางแห่งได้ระบุไว้ว่ามีพนักงานประจำอยู่ถึง 98 คน ประกอบด้วยผู้ดูแล 4 คน แพทย์ 2 คน ผู้ช่วยแพทย์เป็นผู้ชาย 2 คน ผู้หญิง 4 คน พนักงานเก็บของผู้ชาย 2 คน เป็นผู้เก็บรักษาดูแลเครื่องยา ช้าง และฟืน พ่อครัว 2 คนมีหน้าที่ดูแลเรื่องน้ำ จัดหาดอกไม้และหญ้าเป็นเครื่องบูชา ตลอดจนทำความสะอาดศาสนสถาน ชาย 2 คนเป็นผู้จัดหาเครื่องพลีทานและหาฟืนต้มยา บุรุษพยาบาล 14 คนเป็นผู้ส่งยาให้แก่แพทย์ คนงานผู้หญิง 8 คนแบ่งหน้าที่ไปทำหน้าที่บดยา 6 คนและตำข้าว 2 คน ธุรการชาย 32 คนและผู้ช่วยงานอื่นๆ แพทย์และเจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้รับวัตถุสิ่งของเสบียงอาหาร รวมทั้งเครื่องยาในการปรุงโอสถจากท้องพระคลังหลวงปีละ 3 ครั้ง เมื่อราชอาณาจักรขอมเสื่อมอำนาจลงในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 18 สถานพยาบาลหรืออโรคยาสารจึงขาดการสืบทอดไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ นี่ก็คงจะเป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าเราไม่รักษาไว้ คนรุ่นหลังอย่างรุ่นพวกเราก็จะเห็น อาคารหรือว่าโบราณสถานค่อยๆผุพังทลายไปแบบนี้นะครับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำต่อโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท ท่านผู้ชมสามารถเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัตถุประสงค์ของท่านผู้ชมได้ตลอดเวลานะครับ ขอเพียงปฏิบัติตามกฎกติกาที่มีไว้ในป้ายประชาสัมพันธ์ด้านหน้าทางเข้ามาก็คงจะเพียงพอแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากผมก่อนใคร และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ